สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องใบเฟิร์นนะในช่วงจับกาชานะคะ ก็อยู่ดีๆนะก็จับได้ นะคะ อยู่ดีๆก็จับได้บราวน์นะคะสามดาวพอดีเลยนะ เออ เป็นอะไรที่เลิศมาก ดูดิ อ้ายดีใจมาก ได้มาแล้วนะ ต่อดีฝ่าไหม ต่อเนาะต่อเนาะ วันนี้นะก็ ไม่มีอะไรทำแล้วแบบ มาจับกาชาเอ้ยไม่ใช่ มาเล่น stage พิเศษเฉยๆ นี่นะคะแบบไปเลย ขี้เกียจเล่นไอ้นี่ขี้เกียจกดปวดมือ ปั๊บปั๊บ เปลี่ยนมั่ง ดูดิ ใจนะก็อืม อ่า ใจเรานะก็ไม่ค่อยอยากจะได้หรอกอ่าเนาะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น จะได้อีกหรือเปล่าไม่รู้จะฟุกหรือเปล่านะ เพราะเมื่อกี้เหมือนมันฟุกเลยแต่แบบ สำหรับเฟิร์นนะก็จะมีสูตรจับของเฟิร์นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาดูสูตรจับกัน อ่าแตกแล้ว เราไปดูสูตรจับกันเลยนะปึ๊บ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  โอ้ยช็อกโกแลตไม่โดนนะคะ เฮ้ยแบบ เฮ้ยสูตรผิดหรือเปล่าวะ ต่อนะต่อนะ อ่านะคะก็ชนะแล้วนะ เย่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยแค่นี้นะคะวันนี้ก็ มาสนุกกันเบาๆแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ